สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเอมมี่นะคะ ซึ่งเอมมี่เนี่ยเป็นเพื่อนของฝ้ายเอง แล้วเอมมี่เนี่ยนะคะก็ทำการ quarantine เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเอมมี่กันค่ะว่า อ่า เอมมี่มีการเตรียมตัวยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องถามเอมมี่ก่อนว่า เอมมี่มาจากประเทศอะไรเอ่ย ตอนนั้น
ค่ะก็คือตอนตอนนั้นนะคะคือเอมี่เนี่ยบินกลับมาจากประเทศออสเตรเลียนะคะพอดีเราเนี่ยก็ไปติดอยู่ที่ออสเตรเลียก็ประมาณเกือบสามเดือนนะคะแล้วก็พอดีว่าก็ได้รับความช่วยเหลือจากสถานทูตไทยที่อยู่ออสเตรเลียนะคะก็คือพาคนไทยกลับมาด้วยกันก็ในในลำที่กลับมาเนี่ยก็มีประมาณก็สองร้อยเก้าสิบกว่าก็เกือบสามร้อยคนนะคะอืม
ช่วยเล่าให้หน่อยว่าบรรยากาศบนเครื่องบินเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆในในในบรรดาแบบคือบนเครื่องบินเนี่ยเราก็จะมีแต่คนไทยนะคะทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เหมือนเขาจะให้สิทธิ์สำหรับคนไทยที่มีบัตรประชาชนไทยเท่านั้นนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นต่างชาติเนี่ยเพราะปกติคนที่เป็นสัญชาติออสเตรเลียเนี่ยคือประเทศเขาก็จะไม่อนุญาตให้คนประเทศของเขาเดินทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่เป็นคนไทยที่ติดค้างที่โน่นเนาะ ส่วนใหญ่คือก็ดีใจอะค่ะดีใจที่ได้กลับเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนเขามันคือคนกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่สองร้อยเก้าสิบกว่ารอบที่กลับมาด้วยกันเนี้ยนะคะเขาก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะพลาดการบินรอบที่ผ่านมาก็คือรอบเดือนที่เดือนก่อนหน้านั้นอ่าทุกคนก็เลยก็เลยต้องรออีกหนึ่งเดือนเพื่อที่จะมีเครื่องบินฉุกเฉินเนี่ยมาช่วยของรอบถัดไปก็เลยคือทุกคนก็ยอมที่จะรอค่ะรออีกหนึ่งเดือนเพื่อที่จะแบบโอเคแบบอย่างน้อยก็คือได้กลับบ้านเนาะเพราะว่าการการที่อยู่ออสเตรเลียตรงนั้นในเวลานั้นเนี่ยเหมือนทุกๆอย่างมันมันค่อนข้างที่จะแบบไม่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 ค่อยที่จะสะดวกอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วก็คือการแบบเออแบบอย่างร้านอาหารก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเคอร์ฟิวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะดีใจมากที่อย่างน้อยก็จะได้กลับบ้านแล้วก็เอ่อถามว่าคนคนที่ในเครื่องเนี่ยเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเขาถึงจะกลับมาอีกทีนึงนะคะอืม
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราจะต้องโดน อ่า กักตัวอยู่ สิบสี่ วัน
อืมค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยก็คือจริงๆเราเนี่ยจะได้รับพวกแบบว่าเงื่อนไขอะไรที่ก่อนก่อนที่เราจะบินมาเนี่ยก็คือทางสถานทูตเนาะเขาก็จะมีเงื่อนไขให้เราแบบว่าโอเคคุณต้องคุณต้องอยู่อยู่ข้างในอ่าโรงแรมที่เขาจัดให้สิบสี่วันเพราะฉะนั้นหมายความว่าคือไม่ว่ายังไงก็ตามถึงเราจะชอบหรือไม่ชอบสถานที่ StateQuarantine ยังไงเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าในสิบสี่วันนั้นน่ะเราต้องได้อยู่ตรงนั้นโดยที่ ในข้อกำหนดเนี่ยเขาก็ได้บอกแล้วว่าเราไม่สามารถให้ญาติเนี่ยมารับที่สนามบินได้ แล้วทุกอย่างเราก็จะต้องเดินตามเจ้าหน้าที่ไปไปจนถึงตั้งแต่ที่เราเอ่อลงจากสนามบินแล้วก็ไปจนถึงที่พักเลยก็คือตรงนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอใครเลย ใช่เพราะว่าในสนามบินนั้นเขาก็ไม่อนุญาตให้ญาติหรือให้ใครมารับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างที่จะแบบ คือคิดว่าทุกคนน่ะทุกคนที่ที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยทุกคนได้ทำใจไว้เรียบร้อยแล้วว่าเอ่อจะต้องเจอกับอะไรบ้างจะต้องมีจะต้องมีความอดทนสูงมากๆอะค่ะอืม
เตรียมขนมเตรียมอะไรมาไหมคะช่วงก่อนที่จะ
ใช่ จริงๆแล้วอะขนมอะไรพวกเนี้ยจริงๆ เขาเขาจะพยายามไม่ไม่ให้เราเตรียมมาเพราะว่า เอ่อไม่คือจริงๆเตรียมมาได้แหละแต่ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากให้เราทานขนมที่เรา คือเอามาด้วยเพราะว่าเขาอยากให้เราเนี่ยคืออย่างช่วงที่เราเป็นเอ่ออยู่ใน StateQuarantine มันเหมือนเราก็เป็นคนป่วยคนนึงเนาะที่เราจะต้องกินอาหารปรุงสุกเท่านั้นจากของของที่ทางทางการจัดให้เพราะฉะนั้นคือเขาอยากให้แบบเราได้แบบคือชัวร์ไปเลยว่าโอเคเราได้อาหารที่ใหม่สดสะอาดอืม เพราะว่าจริงๆเราก็กินได้แหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเช็คในกระเป๋าอะไรเราหรอกว่าเออเราแบบ เราซื้ออะไรมาบ้างใส่กระเป๋ามามาค้นดูหรืออะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้เช็คอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้เราเนี่ยได้ทานอาหารที่มาจากเขาดีกว่า ที่ที่ชัวร์ว่าเออโอเคเนี่ยเพิ่งปรุงสุกสดใหม่อะไรเงี้ยค่ะอืม
แล้วเราสุดท้ายคุณเอมมี่ไปไป quarantine ที่ไหนเอ่ย
ค่ะก็ตอนนั้นตอนอ่ะขอขออยากอยากเล่าเนาะ <laughs> คืออยากเล่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เราลงจากเอ่อเครื่องมาเนาะที่เราลงจากเครื่องที่ลงที่สุวรรณภูมินะคะ
โอเค
ตอนนั้นเนี่ยคือก็มีความลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอ่อในในที่เราติดตามเรื่องการ StateQuarantine ของคนไทยที่กลับมาจากประเทศอื่นๆด้วยเนี่ยคือเรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะได้แบบแต่ละทีมเนาะแต่ละประเทศเขาก็จะได้โรงแรมแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปกักที่ไหนจะเป็นกรุงเทพหรือว่าจะเป็นที่สมุทรปราการหรือว่าจะเป็นที่พัทยาอย่างเงี้ยเออก็ในในส่วนตัวเนี่ยเราก็มีความลุ้นอยู่อยู่จุดหนึ่งเนาะเพราะว่าเราคิดว่าสถานที่กักตัวเนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้าเราได้สถานที่ที่โอเคแบบสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบว่าอุปกรณ์อะไรในห้องพักแบบว่ามีพร้อมมีครบเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบก็จะรู้สึกดีดีกว่าที่แบบเออเราเราไปเจอโรงแรมที่แบบ เอออาจจะแบบห้องอาจจะแคบหรืออาจจะบรรยากาศวิวอะไรแบบไม่ไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยคือเราก็เราก็มีความลุ้นตรงนั้นนะคะแล้วพอดีพอเราเราตอนที่เราลงมาจากเครื่องแล้วก็รอตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ทำเอ่อเอกสารอะไรพวกเนี้ยคือก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าโอเคทีมออสเตรเลียเนี่ยก็จะได้ไปพักอยู่สองโรงแรมก็คือจะมีโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชกับอ่าแอมบาสเดอร์นะคะแอมบาสเดอร์จอมเทียนนะคะซึ่งตอนนั้นเราคิดว่า คือจริงๆทั้งสองโรงแรมเนี่ยเราเราไม่เคยพักมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเออแบบสภาพจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอเขาพูดถึงโรงแรมที่อยู่พัทยาเราก็คิดว่าเออโอเคอย่างน้อยก็ได้เห็นน้ำทะเลก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เขาก็เลยแบ่ง ก็ก็ก็คงแบบแบ่งเอาแหละว่าอย่างครึ่งครึ่งเนาะครึ่งหนึ่งก็จะไปที่เอ่อจอมเทียนปาล์มบีชส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะไปแอมบาสเดอร์แต่สุดท้ายเอมมี่ก็ได้ไปแอมบาสเดอร์อะค่ะ อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่นั่น
ใช่ ค่ะก็หลังจากที่เราที่เราตรวจเอ่อเอกสารแล้วก็ไปรับกระเป๋าเอ่อสัมภาระอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะก็คือก็จะมีเอ่อก็จะไปตามทางที่ทางทางคุณพี่ตำรวจคุณพี่ทหารเนี่ยเขาก็จะเหมือนเหมือนเขาก็จะมีทางให้เราเดินไปเลยคือไม่ไม่สามารถออกนอกเส้นทางได้ก็คือเดินตรงไปถึงรถรถทัวร์นะคะเขาก็จะมีรถทัวร์มารอรับเรานะคะแล้วก็ก่อนจะขึ้นรถทัวร์เนี่ยเขาก็จะมีการฉีดพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้ออะไรทุกอย่างเนาะก็คือก็คือก็ตรงนี้ก็ขอชมการทำงานของของเจ้าหน้าที่เขานะคะว่าค่อนข้างที่จะแบบ คือค่อนข้างที่จะ make sure ว่าโอเคเราเราปลอดเชื้อหรืออะไรเงี้ยอันนี้หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่เชื้อที่อยู่ในตัวเรานะหมายถึงว่าโอเคมันอาจจะติดมากับกระเป๋าเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเออที่เราอาจจะไปสัมผัสตอนที่อยู่บนเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะตรงนั้นเขาก็จะฆ่าเชื้อก่อนแล้วทีนี้เราก็ขึ้นรถไปเนาะเราก็จะมีรถตำรวจเนี่ยเอ่อเอ่อนำทางแล้วก็นั่งน่าจะนั่งรถประมาณสองชั่วโมงค่ะก็ไปถึง ก็ตอนนั้นตอนนั้นก็ยังยังไม่ทราบว่าเออจะได้โรงแรมไหนระหว่างเนี่ยสองโรงแรมเนี่ยไม่จอมเทียนปาล์มบีชก็แอมบาสเดอร์สุดท้ายก็อาไปจอดที่แอมบาสเดอร์แล้วก็อ่าโอเคได้โรงแรมนี้หรออ่าโอเคก็ ก็ถือว่าก็ดีใจอะค่ะทีนี้พอตอนตอนจะขึ้นห้องเนี่ยก็มาลุ้นอีกทีนึงเนาะ <laughs> คืออย่างพอเราไปถึงที่ที่ที่ตัวอาคารของโรงแรมแอมบาสเดอร์ใช่ไหมมันก็จะมีทั้งฝั่งฝั่งทะเลแล้วก็ฝั่งติดถนนเนาะ ทีนี้คือคิดว่าทุกคนอ่ะก็อยากได้ฝั่งติดทะเลแหละ เออเพราะว่าคือฝั่งติดทะเลก็คือแบบคือวิวทะเลมันก็จะสวยกว่าฝั่งวิวถนนอยู่แล้วเนาะคือคิดว่าทุกคนนะคาดหวังว่าตัวเองจะจะต้องได้ฝั่งติดทะเลแต่ว่าแต่แต่ท้ายที่สุดยังไงเราก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องมาลุ้นเอาเนาะตอนที่ไปรับกุญแจอะค่ะตรงนั้นเราก็จะรู้ว่าเออเราจะได้ห้องฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ความโชคดีของเอมมี่ก็คือได้ห้องฝั่ง
ก็
ทะเลนะ
ฝั่งทะเลค่ะ
คะไป
ดีใจมากดีใจมากค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราอย่างน้อยเนาะเรารู้แล้วแหละว่าในสิบสี่วันเนี่ยเออถ้าในสิบสี่วันเห็นแต่ทะเลกับสิบสี่วันเห็นแต่ถนนเนี่ยเราก็คงจะเลือกทะเลดีกว่านะคะเพราะอย่างน้อยเราก็ยังได้สูดอากาศสูดลมทะเลที่แบบเออพัดเข้ามาแบบตรงตรงหน้าต่างห้องของเราอะไรเงี้ยเออดีกว่าได้ยินเสียงรถบนถนนอะไรเงี้ยค่ะเสียงคลื่นก็ยังดีกว่าเสียงรถใช่ไหมคะ
ต้อง
ค่ะ
แล้วชีวิต
อืม
อ่าสิบสี่วันอย่างเงี้ยทำอะไรบ้างเช้าจนถึงกลางคืน
อ่า ค่ะก็เอาอย่างวันแรกเลยเนาะวันแรกก็คือพอไปถึงมันก็มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะประมาณสี่ทุ่มอะค่ะหลังจากพอไปถึงเนาะเข้าห้องปุ๊บเนี่ยคือเราตอนแรกเราก็อ่าตื่นเต้นแหละอะไรเงี้ยเออตื่นเต้นแบบเหมือนเหมือนได้ย้ายสถานที่ใหม่อะไรเงี้ยก็ ก็คือเรา ตอนนั้นเราเรา คือมันเราเดินทางหลายชั่วโมงด้วยก็คือก็ประมาณเก้าชั่วโมงกว่าเนาะแล้วไหนจะไอ ไหนจะพิธีการอะไรตรงตรงสนามบินอีกอะไรต่างๆอีกเนี้ยมาถึงก็โอ้เข้าพักนี่คือแทบจะไม่คิดอะไรแล้วก็คืออาบน้ำแล้วก็หลับไปเลย
อืม
อืมแล้วก็ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งเออเราก็เปิดหน้าต่างก็เห็นวิวสวยก็โอเค แรกๆวันประมาณสามวันแรกอะสามสี่วันแรกเนี่ยเราก็ยังจะตื่นเต้นกับห้องของเราอยู่เออเพราะว่าเออวิวสวยหรือว่าอะไรเงี้ยเออเราก็ตื่นเต้นกับการที่ได้อัพรูปลง Facebook นั่นโน่นนี่เนาะ ในในสามสี่วันแรกนะคะมีความตื่นเต้นและทีนี้เนี่ย อ่าอาหารเนี่ยเขาก็จะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่ ตั้งแต่คืนที่เรามาถึงเลยก็จะเป็นแบบพวกข้าวต้มอะไรเงี้ยอืมก็จะเบาๆเนาะแล้วก็พอตกอีกวันหนึ่งเขาก็จะมีมาเสิร์ฟสามมื้อพร้อมก็คือตั้งแต่ตั้งแต่มื้อเช้าเนาะเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นค่ะ
มื้อเช้าประมาณ
อืมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเรา เราจะต้องมีการส่งตรวจวัดอุณหภูมิทุกวันเราก็จะต้องส่งอุณหภูมิเนี่ย ทุกๆเก้าโมงเช้า ของแต่ละวันเนี้ยค่ะอืมก็เหมือนเป็นการบังคับให้เราตื่นเช้าทุกวัน อืม
ของเอ็ม
ใช่ค่ะ
เก้าโมงเช้าของฝ้ายณตอนนี้เนี่ยเขาให้ให้ให้วัดอุณหภูมิประมาณแปดโมงเช้า ของทุกวัน
อ๋อ เออใช่ใช่ก็ก็ต้องตื่นก็ต้องตื่นมาเพื่อเพื่อวัดอุณหภูมิส่งให้ให้เจ้าหน้าที่เขาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอาจจะสมมติวันหนึ่งเราเออลืมตื่นลืมแบบลืมส่งหรืออะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาจะโทรขึ้นมาตามอะค่ะ
ใช่ใช่
ก็ยังไงก็เราก็ไม่สามารถที่จะหลับแบบว่าเออตื่นเที่ยงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากเรื่องการส่งเอ่อตัวเอ่ออุณหภูมิเนี้ยค่ะแต่ละวันนะคะอืม
อืมแล้วก็จะมีตรวจ
ค่ะ
อ่าหาเชื้อโควิดด้วย
ใช่ค่ะตรวจ swab นะคะก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะตรวจตอนที่ ตอนนั้นที่จำได้นะคะก็จะมีวันสามวันแรกอืมสามวันแรกนี่ก็ตรวจครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองก็ตรวจตอนใกล้จะกลับอืมก็น่าจะประมาณวันที่สิบสองเนี่ยค่ะสิบสองสิบสามเนี่ยค่ะอืม ค่ะ
เป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้างมีความเจ็บปวดไหม
อืม ก็คือ ตอนแรกตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะว่าตรวจแบบนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยตรวจมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนด้วยค่ะว่าว่าตรวจยังไงเขาตรวจโดยใช้วิธีไหนอะไรเงี้ยแต่พอพอเขาก็จะเรียกอะค่ะก็คือเขาก็จะเรียกให้ ให้แต่ละชั้นเนาะแต่ละฟลอร์อืมพอดีตอนนั้นเราอยู่ฟลอร์สิบเนาะ ก็คือทีมของเราก็จะมีฟลอร์เจ็ดฟลอร์แปดฟลอร์เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเขาก็จะเรียกไปทีละฟลอร์อ่าเราเราก็ต้องเตรียมตัวละก็ต่อให้ก็คือเขาเขาบอกว่าเออก็จะเริ่มตั้งแต่แบบ อ่าเก้าโมงอะไรเงี้ยหมายความว่าคือถึงเราจะได้คิวสิบเอ็ดโมงก็คือเก้าโมงเราก็ต้องก็ต้องพร้อมก็ต้องเตรียมตัวอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็เขาก็จะมาโทรเรียกว่าเออโอเคได้คิว อ่าลงไปตรวจเราก็จะเอ่อเดินตามกันไปเนี่ยค่ะเพราะว่ายังไงในลิฟต์เขาจะไม่ให้ไปพร้อมกันทีเดียวเพราะในลิฟต์มันก็สามารถเอ่อเข้าได้ประมาณแค่สามคนอะไรเงี้ยอืมในตอนนั้นแล้วก็พอลงไปตรวจก็ เราก็เห็นเขา <laughs> ตอนแรกเราก็เห็นคนก่อนหน้าเราที่ไปต่อคิวตรวจเนาะก็ก็สอดไปที่เอ่อใต้จมูกตรงโพรงจมูกนะคะแล้วก็ตรวจตรงเอ่อช่องคอของเราเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็รู้สึกแบบเออกลัวๆนิดนึงเนาะเพราะว่าก็ไม่เคย ตรวจแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ จริงๆสุดท้ายมันก็แป๊บเดียวอะค่ะก็อาจจะมีแบบระคายเคืองบ้างเล็กน้อยแต่ก็
อืม
พอเรากลับมาบนห้องก็สักสักแบบอืมสักไม่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็
ก็หาย
ก็เป็นปกติไปปกติก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อของเอมี่
แล้วก็
ปวดที่คอด้วยเหรอ
ใช่คอกับโพรงจมูกใช่อืมแล้วก็รอฟังผลก็คืออีก อีกวันหนึ่งเออ แค่แค่อีกวันหนึ่งก็แค่หนึ่งวันอีกวันหนึ่งเขาก็แจ้งผลแล้วก็คือพอเขาแจ้งว่าทีมออสเตรเลียก็ ไม่มีใครติดเลยทั้งทีมเราก็ดีใจมากแต่ก็ยังไม่ได้ดีใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันแค่ครั้งแรกเนาะบางทีแบบตัวเชื้อมันอาจจะยังไม่แสดงอาการ ก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีนึงก็คืออีกรอบนึงก็รอเอ่อวันที่สิบสองหรือว่าวันที่สิบสามเนี่ยเขาก็จะแจ้งอีกทีนึงเนี่ยค่ะแต่การตรวจก็เหมือนกันเลยอืมกระบวนการตรวจก็เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้ว อย่างเอมี่บอกว่าช่วงหนึ่งถึงสามวันเนี่ยก็เป็นวันที่รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่นอนเนาะแต่หลั่งจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความน่าเบื่อเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช อืม
ดีล
ใช่ค่ะ
นี้ยังไงเอ่ย
หมายหมายความว่ายังไงนะคะ
หมายความว่าอ่าดูแลตัวเองยังไงไม่ให้รู้สึกเครียดไม่ให้รู้สึกน่าเบื่ออือหือ
อ่า อ่าน่าเบื่อหรือว่าเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่นี้เนี่ย ที่ที่สังเกตตัวเองตอนนั้นเนาะอ่ะโอเคพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอืมเรารู้สึกว่าเริ่มเริ่มละความเบื่อนี่มันก็จะเริ่มมาละเพราะว่าเราก็มันก็จะเห็นแต่ข้างในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นเนาะในห้องเนี่ยคืออย่างเราก็มันก็ก็มีทีวีให้ดูนะคะ ซึ่งบางทีเราก็วิดีโอคอลคุยกับทางบ้านบ้างกับครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยอืม ซึ่งแต่ว่าทีเนี้ยพอเราได้มาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันทุกวัน ในห้องที่ที่ไม่สามารถแบบ
ไปไหน
คือก้าวเดินไปไหนไกลได้เนาะก็จะเดินวนเวียนอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยก็มีเข้าห้องน้ำออกมานั่งออกมาดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเอาแล้วเราเริ่มสังเกตแล้วว่าความรู้สึกอะเรารู้สึกว่า อ๋ออีก ก็นับวันนับคืนอยู่ค่ะณณจุดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าอ๋อโอเคเหลืออีกเจ็ดวันเนาะหรืออีกหกวันเนาะอะไรเงี้ยคือถามว่าเครียดไหมเอาละความเครียดมันมันก็จะเริ่มเข้ามาละแต่ว่า เราก็พยายามที่จะระบายความเครียดของเราอะค่ะก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเนาะว่าอ๋อโอเค คือเหมือนเราก็เหมือนเขาดาวให้ตัวเองเนาะว่าแบบโอเคเหลืออีกสามวันเหลืออีกสองวันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะได้ออกละอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็คือก็เหมือนเดิมอะค่ะเราก็ ก็ดูหนังฟังเพลง คุยกับเพื่อนบ้างคุยกับ พ่อแม่คุยกับครอบครัวที่บ้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนก็เป็นการแบบฆ่าเวลาไปเนาะบางทีตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราเราที่ว่าเออเราโชคดีที่ว่าเราเราได้วิวทะเลเราก็อ่ะประมาณใกล้พระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยอืมจริงๆปกติอย่างเราอยู่บ้านหรืออยู่อยู่ที่ไหนเราอยู่ออสเตรเลียเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมามานั่งดูพระอาทิตย์ตกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ ก็เดิมๆทุกวันเนาะ <laughs> ก็นี้เราเราเหมือนเรามาสร้างบรรยากาศให้ตัวเองมากกว่าค่ะว่าโอเคอ่ะวันนี้เออพระอาทิตย์ตกแล้วนะเออหกโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งรอชมพระอาทิตย์ตกดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าปกติทั่วไปเราก็คงอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญตรงนี้ไม่ไม่เห็นความสำคัญของพระอาทิตย์ตกเนาะแต่ว่าตรงนี้มันเหมือนมันมันเหมือนมันเป็น ไฟบังคับอะเนาะว่าเราอยากจะสร้างแบบบรรยากาศให้กับตัวเองเนี่ยก็ก็จะลดความเบื่อตรงนั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอพระอาทิตย์ตกเสร็จละเราก็มาเต้นแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป
เออก็เต้นคนเดียวในห้องเงี้ยก่อนอาบน้ำเนี่ยก็ทำให้ตัวเองมีเหงื่อหน่อยแล้วก็ ก็ไปอาบน้ำเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้มาหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไปว่าทีมของออสเตรเลียโชคดีนะที่ได้ไปอ่าพักที่พัทยา
ประมาณนี้
เพราะว่าอย่าง
ใช่
ณตรงเนี้ยไม่มีแสงอะไรทั้งนั้นมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราควอรันทีนในตัวเมืองกรุงเทพใช่ไหมเออเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยมันเป็น
เออ อืม ใช่ใช่
ห้องสี่เหลี่ยมแล้วแบบเราต้องออกกำลังกายทุกวันเพื่อที่จะไม่ให้เราเครียด
อ่า
แล้ว
ใช
เราเดินเรานับก้าวได้เลยนะคือวันหนึ่งเนี่ยเราเดินกันกี่ก้าวเพราะมัน
่ ใช่ใช่เพราะมันไม่ได้มีคืออย่างน้อยมันก็แค่ในห้องอะเนาะห้องห้องนอนเรากับห้องน้ำเนี่ยมันก็แค่นี้มันจะให้เดินไปมากกว่านี้มันเพราะว่าเขาก็มีโต๊ะมากั้นอยู่ข้างหน้าห้องคือเขาจะไม่ให้
ให้เราออก
ไม่สามารถแอบออกไปได้เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้ขู่ไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าถ้าใครได้เผลอออกไปหรือ ไม่ทำตามกฎแอบออกไปเขาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็คือเริ่ม เริ่ม StateQuarantine ใหม่โดยการนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นคือเอมมี่คิดว่าไม่มีใครเขาอยากจะมาทำหรอกเพราะว่าเราก็อยากให้การ ให้แต่ละวันเนี่ยมันผ่านไปเร็วๆเนาะถ้าเกิดว่าเราแอบออกไปปุ๊บแล้วต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ย คือมันก็เหมือนกับเราก็ต้องเกินสิบสี่วันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเจ้าหน้าที่เขา เขาได้ทำการขู่ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ทุกคนก็ตรงนี้ก็ขอขอชมแบบทีมทีมออสเตรเลียเนาะทีมเดียวกันเนาะว่าทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ได้ดีมากไม่มีใครฝ่าฝืนกฎนะคะเพราะทุกคนก็อยากจะให้มันออกมาดีแล้วทุกคนก็อยากจะกลับบ้านเนาะอืมทุกคนก็ก็หวัง ว่าเออโอเคทีมเราจะไม่มีใครติดเชื้อโควิดเนาะแม้แต่คนเดียวเราก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคะอืม
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ จะฝากอะไรให้กับคนที่กำลังจะเข้ามาในประเทศในช่วงนี้แล้วก็จะมากักตัว สิบสี่ วันอย่างพวกเรา
อืมค่ะก็ถ้าพูดตามความรู้สึกของเอมมี่เลยเนาะคือถ้าถ้าถ้าทุกคนมีมีความหวังว่าเออเราอยากจะกลับมาที่ไทยเนาะเราแต่ว่าอาจจะมีความกลัว อาจจะมีความรู้สึกว่าเออคือมันอาจจะมีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ายังยังยังไม่อยากจะเดินทางตอนนี้หรือว่าจริงๆใจก็อาจจะอยากกลับเพราะว่าเอออยาก อย่างบางคนก็ไม่ได้กลับนานแล้วแล้วก็เออก็อยากจะเจอหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยแต่พอมานึกมานึกถึงการที่จะต้องได้ StateQuarantine สิบสี่ วันเนี่ยโอเคเข้าใจว่าก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจกลับมาในช่วงนี้อืมแต่เอมมี่ก็เอ่ออยากอยากจะบอกว่าจริงๆถ้าถ้าเราได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่าอ่าโอเคในในสิบสี่วันเนี่ยมันก็จริงมันก็ไม่ได้ไม่ได้นานมากนะคะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเดือนหรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็คือแค่สิบสี่วัน แล้วพยายามหากิจกรรมให้ตัวเองทำในขณะที่อยู่ในห้องนะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ เอ่อคือยังไงอะพยายามที่จะบิวอารมณ์ตัวเองด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของของที่ทางการจัดให้อย่างอย่างเคร่งครัดเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาจี้อะไรเรามากหรอกเขาค่อนข้างที่จะปล่อยเราด้วยซ้ำคือเราอยู่ในห้องเนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้ เออเขาไม่ได้มามีกฎแบบว่าเออแบบให้ให้เราต้องรู้สึกเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วทีนี้เนี่ยอย่างเวลาเราเรารู้สึกเราแบบเกิดมีไข้หรือมีไอหรือเราวิตกกังวลว่าเอ๊ะเราจะติดโควิดเลยหรือเปล่าเราจะมีทีมแพทย์ ในการที่เราจะแบบปรึกษาได้ตลอดเนี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเกิดความสบายใจตรงนั้นแล้วก็ จริงๆตรงนี้ถ้า ถ้าถ้าคิดว่าสิบสี่วันเนาะ ก็คิดซะว่าเหมือนเรามาพักผ่อนมา holiday เออมามามาอยู่โรงแรมสวยๆแบบสิบสี่วันอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะคะอืม
อันนี้ไฟเห็นด้วยไฟรู้สึกว่าเจ็ดวันแรกมันผ่านไปเร็ว
ใช่
มากสำหรับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะ
นะคะ
แล้วก็คุยกับอ่าคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวอะไรอย่างนี้เยอะๆเนาะเออเพราะว่าเพื่อนรอบข้างเราสังคมของเราเขาก็จะให้กำลังใจเราด้วยอย่างเงี้ยเนาะเออ ใช่ค่ะ ใช
เอายั่งไงก็ขอบคุณเอมมี่มากๆเลยนะคะที่เข้ามาจอยอ่า Patty Cake Channel นะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเข้ามาในประเทศนะคะในช่วงเวลาไม่ปกติแบบนี้แล้วก็อ่า
ได้
คิดน่าจะเนื้อหาสาระที่เราแชร์ไปให้กับคนอื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ได้
subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เทปหน้าค่ะไฟจะมารีวิวนะคะว่า การ StateQuarantine ของกลุ่มอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เอาละค่ะก็ขอบคุณเอมมี่มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ